สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู Brook N.W นะครับผมก็เป็นตัวละครที่แบบเราคาดว่ามันจะเข้าเซิร์ฟอังกฤษในตัวต่อไปนะครับผมวันนี้ก็เลยจะพามาดูว่ารายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวละคร Brook N.W นี้จะเป็นยังไง แล้วก็รูปแบบ skill จะออกมาเป็นประมาณไหน จะแบบน่าหยิบจับมาเล่นเราควรที่จะปั้นหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวช่องทางการได้รับนะครับผมขอแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปรีวิวออกไปหลายๆทางก็มีผู้เล่นใหม่อาจจะมาพบ อาจจะไม่ทราบว่าต้องหายังไงเนาะก็เดี๋ยวแจ้งเพิ่มเติมไปเลยละกัน ช่องทางที่จะได้รับก็คือต้องสุ่มในบาร์ที่เป็นรูปของนามิ เอ จี ไอ นี้นะครับผมก็เอาง่ายๆว่าเซิร์ฟอังกฤษตอนนี้มันยังไม่เข้ามันเลยไม่มีนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเข้าปุ๊บมันจะอยู่ในบาร์นี้เท่านั้นนะครับถ้าเราสุ่มอีกสามวันที่เหลือมันจะไม่ได้เนาะแล้วก็สุ่มครบหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งอ่ะมันจะอยู่ในแพ็กเกจการันตีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเราจะได้แบบฟรีๆมาก็คือถ้าเป็นตัวใหม่อ่ะเขาจะเอาวางไว้ตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะจะได้เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยก็สามารถที่จะได้รับนะครับผมหรืออาจจะมาในรูปแบบของแพ็คที่เป็นคัมภีร์ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่ๆแล้วอ่ะทางเกมเขาจะยังไม่อัปเดตเข้าไปทันทีแต่ว่าในอนาคตอ่ะใครที่มีแพ็คนี้อยู่แล้วเขาก็จะทยอยอัปเดตเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับผมอัพเข้ามาอัพเข้ามาจนจะมีนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ตัวของแครอทก็ยังไม่มีด้วยซ้ำถึงแม้จะเข้ามาแล้วนะครับผมไม่แน่ว่าวันพฤหัสนี้ตัวใหม่เข้านะครับตัวของแครอทก็ก็น่าจะโดนแบบอัพเข้ามาอยู่ในแพ็คของ แอล หนึ่ง นี้นะครับผมเอาเป็นว่าเราไปดู skill ของไอตัวบุ๊กกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงประมาณไหนนะครับก็บุ๊กนี้เป็นตัวที่อยู่ในสายธาตุมันของมันเป็นรูปปีกนะครับผมสีฟ้าก็คือเป็นอาชีพของมันจะเป็นนักดาบนะครับผมก็อยู่ในหมวดของไอ้พวกโซโลเนเวอร์นะครับผมฟูจิโทระอะไรประมาณนี้อยู่ในเป็นเป็นนักดาบเนาะนักดาบนี้ก็ถ้าเปรียบเสมือนเกมเกมนี้นักดาบนี้จะเป็นแบบสายโจมตีโดยตรงนะครับผมที่จะเป็นพวกติด critical ก็แรงนะครับผมตีแบบเป็นมี true damage อาจจะเป็นเจาะเกราะหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่านักดาบแต่ละตัวนั้นจะออกไปในรูปแบบไหนนะครับโซโลนั้นก็เน้นเจาะเกราะนะครับผมส่วนฟูจิก็เป็นตัว critical นะครับผมเพื่อนตายก็ skill แรงขึ้นคิแรงขึ้นนั่นเองส่วนบุ๊กนี้อ่ะมาดู skill หนึ่งกัน skill หนึ่งของบุ๊กนะครับผมจะสุ่มโจมตีตัวละครสามตัวเป็น damage สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะเป็นการแบบสุ่มสุ่มโจมตีไปสามตัวนี้นะครับผมเอาง่ายๆว่าสามตัวที่โดนอ่ะจะติดสถานะเลือดออกอยู่แล้วนะครับผมก็คือเลือดไหลพอเลือดไหลปุ๊บเวลาจบรอบอ่ะจะเป็น damage อีก สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีก็ถ้าเอา damage สองอันนี้มารวมกันก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เลยนะเพราะว่าตอนบุ๊กปล่อยปั๊บเลือดจะลด สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติว่า damage แสนหนึ่งบุ๊กปล่อย skill ก็จะลดแบบเข้า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้คิดโลกของฝั่งตรงข้ามนะเอาแค่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเข้า สองแสนเก้าหมื่น แล้วก็จบรอบปุ๊บจะเผาอีก สองแสนเก้าหมื่น นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยเป็นตัวละครที่เป็นแบบ มี stun ด้วยนะครับผมสุ่มสาม stun เลยนะ ก็เดี๋ยวดูท่าสองก่อนนะครับผมให้สุ่มสามตัว stun หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวดู skill สอง skill สองนี้การโจมตีปกติของบุ๊กอ่ะจะโดนตัวละครสองตัวเป็น damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของบุ๊ก แล้วก็การโจมตีนั้นจะติดสถานะเลือดไหลอีกแล้วนะครับผมเลือดไหลของท่าตีปกติจะเป็น damage อยู่แค่ สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต่างจาก skill หนึ่ง skill หนึ่งปล่อยอ่ะจะเป็น สองร้อยเก้าสิบห้า ตอนเลือดไหลนะเป็นตอนที่จบรอบอะครับผมมันจะเป็นแบบ เลือดไหลแล้วก็เป็น damage คล้ายๆกับการเผาของซันจิแล้วก็อุโซปประมาณนั้นนะครับเผื่อคนที่แบบจะมองภาพไม่ออกเนาะก็แล้วก็มีแบบทุกการโจมตีนั้นจะขโมย damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งตรงข้ามมานะครับคงอยู่ห้ารอบ ก็คือตีสองตัวจะขโมยด้วยนะไม่ใช่ว่า buff โซโลนี้จะ buff เพิ่มให้ตัวของมันเองฝั่งตรงข้ามจะไม่ลดแต่ว่าบุ๊กจะขโมยมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามก็จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็แหม ได้การอยู่อะครับผมขโมยมาตั้งห้ารอบเลยนะครับผมคงอยู่ห้ารอบสามารถขโมยทับซ้อนได้เรื่อยๆนะครับ skill สาม skill สามจะเป็น skill ติดตัวนะครับพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ critical แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดนะครับผมที่จะเพิ่มให้ตัวของมันและก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือ ตีตัวละครที่ติดสถานะเลือดไหลแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สุดๆสมมติ เริ่มเกมมาบุ๊กตีปกติโดนศัตรูสองตัวก็จะติดสถานะเลือดไหลแล้วทุกการโจมตีของบุ๊กอ่ะไม่ว่าจะตีปกติหรือปล่อย skill มันจะติดสถานะเลือดไหลนะครับก็แบบอาสมมุติเลยมาถึงตีสองตัวปุ๊บติดตัวเลือดไหลแล้วแล้วพอรอบที่สองบุ๊กปล่อย skill นะครับผมอาจจะโดนตัวเดิมที่ติดสถานะเลือดไหลอยู่แล้วก็จะแรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าแบบแต่ถ้าไม่โดนตัวที่เลือดไหลอ่ะก็จะเป็น damage ปกติอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าถ้าโดนตัวเลือดไหลปุ๊บจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติอ่าสมมุติอีกแล้วเพราะว่าบุ๊กตีนะครับผมตี damage แสนหนึ่งตีผมปัดขอปัดเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันจะได้มองเห็นภาพง่ายเนาะตีปกติแสนหนึ่งอ่าสุ่มโดนตัวละครสามตัวก็จะเป็นตัวละ สามแสน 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 พอมีแบบโดนที่ตัวเลือดไหลตัวหนึ่งปุ๊บมันจะบวกไปอีกแสนห้านะครับตัวนั้นก็จะโดนไป สี่แสนห้า เลยก็ถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับการเลือดไหลของบุ๊กก็ต้องโดน skill บุ๊กแล้วก็โดนบุ๊กตีเฉยๆนะครับถึงจะติดเลือดไหล มาถึง skill สุดท้าย skill สุดท้ายนี้นะครับผมเมื่อรับความเสียหายนะครับผมค่า mana น่ะมันจะเปลี่ยนเป็นเลือด heal ให้กับบุ๊กอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของบุ๊กนะยิ่ง damage เยอะเท่าไหร่ก็คือตีปกติขโมย damage มาแล้วก็จะ heal เลือดแรงขึ้นด้วยแล้วก็ปล่อย skill แรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสามรอบนะครับ skill นี้เมื่อแบบ โดนเมื่อมันเด้งเลือดนะทำงานปุ๊บมันจะได้ ค่าสถานะปล่อย skill แรงขึ้น ยี่สิบห้า สามารถทับซ้อนได้ถ้าขึ้นสี่ stack คือปล่อย skill แรงขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวแบบโอ้โหตัว damage ที่แบบดีเหมือนกันนะผมว่าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวรอไปดูตอนตีคนนะครับผมว่ามันจะน่าเล่นไหมแต่มันจะไม่เป็นพวกเจาะเกราะเหมือนกับโซโลนะโซโลนี่มันจะแรงมากๆหลังจากที่มันเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงแต่ว่าบุ๊กจะไม่มีเจาะเกราะนะครับเราต้องเอา combo พวกนามิไปลดเกราะเวอร์โก้ไปลดเกราะก็จะแรงเหมือนกันก็เดี๋ยวเป็นว่าผมจะพาทุกคนไปรับชมตอนที่เป็นแบบไอ้เจ้าบุ๊กไปต่อสู้นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูบุ๊กโจมตีกันนะครับผมมาถึงปุ๊บดูมันจะตีปกตินะตีปกติจะสุ่มสองตัวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแถวหลังนะสุ่มหมดเลยนี่ ดูฝั่งตรงข้ามจะมีรูปดาบสีแดงที่หักก็คือโดนขโมยมานะครับบุ๊กก็จะขึ้นเป็นสองแล้วก็ปล่อย skill ไหนโดนตัวทุกการตีแล้วก็ปล่อย skill จะติดเลือดไหลนะครับสังเกตตัว S มันจะมีเลือดไหลอ่ะพอจบรอบปุ๊บมันจะเป็น damage ถ้าแค่โดนตีปกติแล้วเลือดไหลอ่ะจะเป็น สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าโดนปล่อย skill ไว้แล้วเลือดไหลอ่ะจะเป็น สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูจบรอบนะลูฟี่จะเลือดลดปั๊บนี่ก็ถึงว่าแบบเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ามันแบบปล่อย skill แรงนะครับผมยิ่งถ้าเอาชอปเปอร์มาเร่งให้มันปล่อย skill ในรอบแรกก็คือโดนสามตัวมีโอกาส stun ตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวรอมันเข้าเซิร์ฟอังกฤษก่อนพฤหัสนี้คาดว่าจะเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับเดี๋ยวลองตีกับห้าตัวละครที่เยอะขึ้น เดี๋ยวดูบุ๊กตีนะครับผมปั๊บขโมยมาดูลูฟี่ก็ลูฟี่เกียร์สี่นะครับโดนขโมย damage มาแล้ว นี่อันนี้โดนใบอยู่จบเลยก็ติดสถานะเลือดออกด้วยนะครับ แหมไม่ได้ปล่อย skill เลยตีปกติก็พอนะครับรอบนี้ โกบินไปก่อน ปั๊บเดี๋ยวดูลูฟี่เกียร์สี่ลูฟี่เกียร์สี่ก็มีโอกาสที่จะเข้าเหมือนกันนะครับผมดีไม่ดีอาจจะเป็นเอฟฟี่เกียร์สี่นี่แหละแต่ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าตัวสายพิเศษมันมาบ่อยเกินไปดูปล่อย skill ปั๊บปั๊บปั๊บ โหอย่างแรงเลยยิ่งถ้าติดเลือดไหลก็ยิ่งจะแรงนะครับผมก็คือถ้ามันตีตัวที่เป็นแบบสถานะเลือดไหลเลือดเลือดออกอยู่แล้วอ่ะมันจะแรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นตัว damage เนี่ยดู stack ของบุ๊กมันมีสามนะครับผมที่เป็นมันได้จาก skill สี่ที่รีเลือดอ่ะก็จะปล่อย skill แรงขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยโหสุดๆเดี๋ยวผมจะลองใส่ตัว support มาลองให้มันดู ครับครับ ตีนะครับผมดูตอนนี้เลือดออกสองตัวก็คือทุกการโจมตีอาจจะติดสถานะเลือดออกหมดเลยนะเนี่ยเลือดมันจะไหลแบบสีแดงๆนะครับ แล้วก็จบรอบปุ๊บมันก็จะเผาเป็น damage นั่น อันนี้ combo กับอุโซบได้นะครับบอกเลยว่าเกรียนมากๆแล้วก็แรงมากๆนะครับใครที่เล่นโอโซบอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ควรที่จะพลาดบุ๊กนะครับผมสามารถเอาไปตัดโซโลได้ไหมตัดได้เหมือนกันนะถ้ามันปล่อย skill แล้วติด stun นะครับผมก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสที่จะติดอ่ะถือว่าดีอยู่ เพราะว่ายิ่งบวกอุโซบไปอีกจบรอบเผาแรงมากนะครับจะเป็น combo เผาที่แบบโคตรจะแรงเลยอุโซบซันจิแล้วก็บุ๊กแก๊งนิวเวอร์ครับผมกลุ่มลูฟี่หมวกฟางจะเป็น combo สามตัวนี้จะน่ากลัวมากนะครับเอาแครอทมาเลี้ยงนี่ก็สุดๆนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวรอมันเข้าเซิร์ฟอังกฤษอีกทีนึงผมจะพาทุกคนดูว่า combo สามตัวนี้มันจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับก็เสียดายแล้วขันนี้ผมไม่มีอุโซบนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเข้าอังกฤษแล้วกันเผื่อว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ skill เผื่อเขาจะปรับแบบค่า damage ไม่เท่ากันอาจจะเปลี่ยน stun ออกหรืออาจจะโยกอะไรยังไงก็เราต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่ารอมันเข้าก่อนอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดคร่าวๆของผมว่าที่มันจะเข้าตัวต่อไปก็คือบุ๊กนิวเวอร์นี้นะครับยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นบุ๊กหรือเปล่าหรือจะเป็นลูฟี่เจสี่หรือจะวกกลับมาเป็นตัวของเบอร์เจสก็ได้นะครับผมโดฟาซาโบนี้ก็น่าจะรอลำดับหน่อยน่าจะเข้าหลังบุ๊กนู่นแหละก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมผมก็ไม่สามารถที่จะบอกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนแล้วก็ต้องแบบตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวดูบุ๊กไปโหอย่างแรงเลยติดตัวสถานะที่มันเลือดออกอยู่แล้ว ปั๊บเดี๋ยวดู damage กันหน่อยนะครับบุ๊กเราแบบหวดไปเท่าไหร่ก็นี่โอ้โหสิบสองล้านอยู่นะอันนี้ก็แค่เป็นแค่ระดับที่เป็นสิบดาวนะครับฝั่งตรงข้ามก็มีแต่สิบดาวสิบเอ็ด สิบสองเหมือนกันแต่ว่าบุ๊กมันก็แรงเอาเรื่องนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่ดูแลชอบใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและก็ช่วงนี้ผมจะไป stream อยู่ในเพจของ rydertao นะครับตามชื่อช่องนี้เลยใครที่อยากพูดคุยหรือว่าสอบถามอะไรต่างๆก็ตามไปรับชมไปกดติดตามได้นะครับที่เพจ rydertao เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันอีกด้วยนะครับผม สวัสดีครับ